Hello yo สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆอคติหนังนะครับ คลิปนี้ผมจะมา reaction ตัวอย่างหนังใหม่นะครับ Home Sweet Home Rebirth ครับผม นี่คือหนังที่สร้างจากเกมชื่อดังนะฮะ ที่เป็นฝีมือคนไทยที่เคยเป็นกระแสเมื่อหลายปีก่อนนะครับ มาเป็นรูปแบบ live action นำแสดงโดยยาย่านะครับ เดี๋ยวลองดูสักหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะเพิ่งออกตัวอย่างมาเมื่อเช้านี้อันนี้ต้องขออนุญาต ช่องหมาแกะหนังด้วยเลยกันนะครับ จากน้องอัดนะครับทำซับไทยมาเพราะว่า Official ยังไม่มีนะเรื่องนี้ ต้องดูซับไทยกันเองเลยครับ มา 1 2 3
Isn't it so pretty?
You can go back to the hotel and finish your business or whatever, and then I'll follow you later.
It's my job, right?
We're your family.
ปรางปราง
Life's not a destination, Jake. It's what happens here and there.
เอ๊มีแฟนเป็นฝรั่งด้วย เจคปักเจคเฮ้ยโหยิงกันกลางห้างเลย
Jake, what's happening?
เฮ้ย
Get back in there, hide.
No, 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 you're coming with us.
It's gonna be okay, I promise.
กราดยิงกันกลางห้างเลยเหรอ
Drop your weapon!
Hello, American. Hell is coming, and you can't stop it.
Thank you for killing me.
ไอ้นี่ที่เป็นพระเอกหนังใน Netflix ปะที่ เซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะ
You helped him finish the blood ritual, and by doing so,
อิตาลีอ่ะ เรื่องอะไรวะที่มันดัง
you have opened the gates of hell. Now, hell demons are free to roam in earth.
เฮ้ย เปรต Attack on Titan
Do you think Daddy's okay?
นั่นมันไททัน
I just want to find my family.
You are the gatekeeper. You're the only one with the power to close the gates of hell.
โอ้ไททัน
Are you ready, Jake?
โอ้เป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นเลยว่ะ
Jake, come on!
Daddy, are you okay?
I'm not.
City was in the grip of a
อะไรวะ งง <laughs> ผมไม่เคยตามข่าวนะว่าเรื่องราวที่จะสร้าง มันเป็นเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะ แต่ดูจะแตกต่างจากไอ้ Home Sweet Home ที่รู้จักที่นัก cast เกมมา cast กันดังๆว่ะ เนื้อเรื่องเนื้อหาไปคนละทางเลยนะ นึกว่าจะเป็นแบบหนังผีที่แบบว่า production ไม่สูงอะไรมากมายฮะนี่ล่อแบบโอ้โหสเกล เป็นแฟนตาซี Attack on Titan ก็มาไททันมีแบบสัตว์ประหลาดปีศาจมาเต็มเลย มีนักแสดงเอ้ย คนนี้ที่คุ้นๆหน้ามิเชลมอเรโนนะ มิเชลมอโรเน่อ่านยากมึงอะเคยแสดงไอ้นี่ไง 365 วัน ที่ว่าเซ็กซี่เซ็กซี่นะฮะ3ภาคใน Netflix ที่ดังๆอะเนี่ย เออว่าแล้วทำไมหน้าคุ้นๆ ไอ้พระเอกคนนี้นี่เอง โหอันนี้ไม่ได้ตามข่าวเลยว่าจะยังไงนะ เพื่อนๆชอบไหมตัวอย่างนี้ ผมแม่งเฉยๆว่ะ ถ้าไม่ได้บอกว่ามาจากเกมไอ้ Home Sweet Home อะนะ รู้สึกว่ามันเป็นแนวไหนไม่รู้ เพราะว่าอาจจะเป็นเนื้อหาในเกมภาคแยกหรืออะไรยังไง ใครมีข้อมูลมาเสริมหน่อยนะ ถ้าไม่มียาย่าอะไรอย่างเงี้ย กูว่าแม่งไม่น่าดูเลยวะ <laughs> เอาไป1คะแนนเต็ม5แล้วกัน ไม่มีข้อมูลเลยว่ะ ใช่เหรอวะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อนว่าหลังจาก reaction เสร็จว่าเนื้อเรื่องเนื้อหามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะ ไปก่อนแล้วกันครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย